สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องใหม่ แฟมิลี่ ครับผม หลังจากที่ผสมพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็ปล่อยให้กินหญ้าด้วยกันครับผม นู่นพลายแบงค์ครับพลายแบงค์พลายแบงค์
สวัสดีครับ
<laughs> หลังจากที่
จุกกะ พี่น้องเด้อพี่น้องทุกคน
หลังลมจะแรงบ้างนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ลมแรงบ้างครับผม เพราะว่าเราอยู่
พาน้องไม่กินยาครับนี่เบิดมือคือรอดแต่เขา โอ้ยบ่ได้กินยากินข้าวน้องเขาดอก
หญ้าก็ไม่กินนะครับ น้องใหม่ จนกว่าที่พวกเขาจะกลับมานะครับ ไม่ยอมกินหญ้าครับผม รอจนกว่าเขาจะกลับมาจากไอ้ทำงานครับถึงจะกิน ผมนี่ยอมเลยลูกสาวผม ตอนนี้ก็ผสมได้5 ครั้งแล้วนะครับผมผสมได้5 ครั้งแล้ว ช่วงจะผสมช่วงเช้าเย็นครับผม ได้5 ครั้งแล้วครับผม ก็ จะปล่อยให้กินด้วยกันก่อนครับผม เพราะว่า น้องใหม่ไม่ยอมกินหญ้าครับ ก็เลย ให้พายแบงค์กินเป็นเพื่อนก่อน พอได้มีแรง บูหญ้าคืองามเถอะบู
งามครับ
อุ้ย นี่ครับ
นี่นะครับผมปล่อยให้กินครับทุกมื้อบ่เคยให้กินนะครับตำนี่ก็อ้วนบ่แห้งแล้วครับ เป็นหมูหรอก
นี่ครับหญ้าสวยมาก ตอนนี้แบงค์ก็อ้วนมากนะครับ อ้วนจนเป็นหมูตอนแล้วครับผม อ้วนจนแบบหลังไม่มีนะครับ อ้วนกว่าน้องใหม่ อ้วนมากครับผม นี่ครับ ตอนเย็นๆครับ บรรยากาศ ลมอาจจะแรงนิดนึงนะครับผม ลมอาจจะแรงบ้าง หลังจากที่เลิกงานแล้วก็ผสมพันธุ์เสร็จก็จะปล่อยให้กินแบบนี้ครับ เพราะน้องใหม่ไม่ยอมกินหญ้า ถ้าไม่มีเพื่อนเข้ามาครับผม เขาจะติดเพื่อน ติดพลายแบงค์ติดแอนนี่และลูก แล้วก็คุณยายกำไรนะครับผม
ไม่มาถอยเร็ว ไม่ ถอย
นี่ครับ
กูถอยคุณ ยังถืออะไรพวกแซ่บหรอก
เวลาให้กินกับจังสั้นตัว
มากินนี่กินนี่ยานี่กินถือบ่ดีข้าคอ บ่แซ่บ
ทางนู้นก็จะฝนกำลังมาครับผม ฝนกำลังมาครับ มืดด้วย ตรงนี้วันนั้นก็ถ่ายแบบตรงนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ถ่ายแบบเมื่อวันนั้นก็ถ่ายกับน้องใหม่กับพายแบงค์นี่นะครับ ถ่ายด้วยกัน วันนี้อาจจะมืดบ้างนะครับ เพราะว่าอากาศ เหมือนฝนจะตกนะครับ หันหน้ามาหันหน้ารอๆมาให้เขาเบิ่งแหน่เว้ยว่าอ้วนส่ำใด จาก1 ปี 3 ปีผ่านไปครับผม นี่ครับ3 ปี
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวย สวัสดีครับสวยย่อด้วย
ทั้งพี่ครับทั้งคุณเป็นบ้าคุณว่า โอ้ยยอมเลย3 ปีนะครับจากที่มาจากซื้อมาใหม่ๆจากเชียงใหม่ตัวเล็กๆผอมๆดูตอนนี้สิครับตัวใหญ่อ้วนเหมือนหมูเลยครับผม นี่ครับจาก3 ปีผ่านไปนะครับพลายแบงค์
การไปไหนเนี่ยน้องไม่นี่
ติดการไม่ได้ครับน้องใหม่กระโดดหาเลย ก็จะปล่อยให้อยู่ด้วยการกินก่อนครับผมสักนิดนึง จะได้มีแรง นี่ตัดไปให้มันกินมันกินบ่บู
ฮะ
ตัดให้สร้างกินกินบ่
กิน มันไม่เคยตัดแต่เกลือ
น้องใหม่เอ้ยเสียออกกล้องสู้เดียวเลยน้องใหม่นี่
ไม่ออกกล่องแล้วส่องน้องไม่เนาะ <laughs> มันเป็นส่องแบ่งนะครับ <laughs> ส่องไม่ครับมันเป็นส่องแบ่ง เสมอกันป่ะนี่
ไม่สูงกว่า
สูงกว่าน้อยนึงอ่ะ
นิดเดียวคืบเดียวนิ้วเดียว
คือบ่
นิ้วเดียวนิ้วเดียว แต่มันยืนอย่างซี่มันบังอาแบงไว้เด้นิ้วเดียว
เบิ่งบานะเบิ่งบาเสมอกันเลยวะเบิ่งบาน่ะคือจังมันเสมอกันน่ะ
ผสมก็5 ครั้งแล้วนะครับก็ได้สวยอยู่ครับก็พยายามผสมไปเรื่อยๆครับวัดดวง แล้วแต่บุญวาสนา แล้วก็ต้องทำเราก็ต้องทำหาไปครับเผื่อมีบุญวาสนากับเขาอะไรที่ไม่มีอะไรแน่นอนครับผมความแน่นอนคือความไม่แน่นอนเท่านั้นแล้วถ้าเราไม่ลงมือทำความสำเร็จก็มาไม่ถึงครับผมฉะนั้นแล้วเราต้องลงมือทำก่อน
พอกินจัก30-40 นาทีนี่อิ่มแล้วได้
ความสำเร็จก็จะตามมาทีหลังครับผม นี่ก็เราไม่รู้ว่า ยังไงเนาะแต่เราก็ต้องเสี่ยงดวงวัดดวง ก็ขอให้น้องใหม่ได้ลูกกับพลายแบงค์จะได้มีน้องเล็กๆมาวิ่งด้วย กันครับ พลายแบงค์ก็ ตกมันแล้วนะครับตกมันแล้ว อู้ลมแห้งดีว่ะ
เขากล้องหมดแล้วโลแม่ง
ลมอาจจะแรงบ้างนะครับผมต้องขอประทานอภัยอย่างสูงครับเพราะว่าลมอาจจะแรงบ้างแล้วก็อาจจะทำให้ได้ยินเสียงไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยชัด โอ้กินดีว่ะนี่ครับ ดูถ้าดูแบงค์ตอนมาใหม่ๆนี่จะเปลี่ยนไปมาก อย่างมากเลยนะครับเพราะว่า ตอนมาใหม่ๆนี่ผอมตัวเล็กๆเหี่ยวๆตอนนี้ดูหน้าตาสิครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ขาแขนขาใหญ่ ขาหน้าก็ใหญ่ทั้งสองข้างนะครับผมแล้วก็ขาหลังก็ใหญ่ นี่ครับ ก็ น้องใหม่อาจจะสูงบ้างเล็กน้อยสูงกว่าแบงค์เล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ อากาศก็จะ เหมือนฝนตกบ้างไม่ตกบ้างครับผม ก็ภาวนาไม่อยากให้ฝนตกนะครับเพราะว่าน้องใหม่ไม่มีที่นอนครับเฉอะแฉะ ตอนกลางวันอย่างนี้เราปล่อยให้กินได้นะครับเพราะว่า ถ้า
ตกนอก
ค่ำไปแล้วนี่หมดสิทธิ์ครับผมตกบอบู บ่ตกติ
ตกออมนอก
มันไปพูนที่สุดไปเขตในเมือง
ไปออมหมดเลย
บรรยากาศ ทำเลสวยมากนะครับวิวสวย งาของแบงก์ก็ยาวประมาณจักเมตรนะครับบูโอ้ยจักประมาณ90เซนเนาะ90เซนได้แล้วนะครับ
มันน่ะวัดดู
ตอนตัดมันออกเท่าไหร่วะ ต
ตอนนั้นมันอยู่60 เซน
อนนั้นอยู่ 60 เซน60เซนอยู่
แล้วมาใหม่
ตอนนี้90เซนครับผมความยาว ของงานะครับผม
60% เนี่ยตัด
มันสิควมกันบ่
ฮะ
มันสิส้นหรือมันสิควม
ต้น
บ่ควมบ่
บ่
อย่า
จะได้กับส้นแดง
ทางพุ่นมันบ่ควมเทิงบ่
มันบิดตัวนี้มันบิดเขา ไป
บ่มีส้นดอกควมแท้ๆ
ฮะ
ควม
ถ้าควมก็ดีแล้วปล่อยเลย
เดี๋ยวเฮาเร่งก่อน ควมอยู่ควมจะได้ก็ควมเส้นหนึ่ง
ฮะ ถ้าควมมันสิดันออกเองมัน
เออ
ดันขึ้นเลยแหละ
ควม งานี่กลัวมาชนกันนะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะชนนะครับเพราะว่า ต้องข้าม ไม่ชนหรอกครับ น้องใหม่นี่ไม่กินหญ้าเลยนะครับหวงเพื่อนแล้วก็ ไม่ยอมกินหญ้ากินอะไรคิดถึงเพื่อน
อิหยังเยอะสิไปหาเขาคือสิอยู่
ส่วนลวดได้นี่ อยากไปพุ่นแน่ อยากไปพีแน่ โอ้ย ลูกสาวหลานี่
เออ
จักอีหยังละวุ่นละเวียอรด
เห็นแต่ผู้น้องก็จะไปแต่ผู้เห็นแต่พี่ห้องสิแล้วเนาะพี่
ประสาทร้อนแล้ว ร้อนหมดแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้น้องใหม่ด้วยก็ แล้วก็ Subscribe ให้พายแบงค์ด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์
บ๊ายบาย
Subscribe ให้ทั้งสองช่องด้วยครับผม
ฝากติดตามแบงค์ด้วยนะ
เพื่อ เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองช่องครับผม
ดู บ๊ายบายแบงค์ดู บ๊ายบาย
คุณหมอนั่นก็โอ้ย คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะโอ้ย สวัสดีครับ